หลังจากที่เราทำจบแถวที่2แล้วนะคะเราก็จะขึ้นแถวที่3แถวที่3นี้ด้านข้างนะคะครูจะไม่พูดถึงแล้วว่าจะขึ้นแบบไหน นะคะครูจะพูดถึงตัวดอกไปเลยนะคะเพราะว่าลายนี้ถ้าใครตามใน VO ในYouTube ของครูที่เป็นคลิป ก่อนหน้านี้นะคะลายนี้จะเป็นลายตัวเสื้อของเสื้อสีขาวนะคะถ้าฉะนั้นว่าถ้าใครเคยทำเสื้อสีขาวก็จะเอาไอ้ลายตรงตัวเสื้อเนี่ยมาทำเสื้อตัวสีแดงนี้นะคะ คราวนี้เราจะอยู่ในแถวที่3แถวที่3ก็จะเป็นแถวนี้ เนาะหลังจากที่เราทำตรงดอกด้านข้างนี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะโซ่2นะคะพอ1คอมาลงตรงนี้ช่องแรก เราจะพอ1คอลงไปนะคะแล้วเราดึงออก2ห่วงค้างไว้ แล้วเราก็พอ1คอลงหลักที่2นะคะ แล้วก็ดึงออก2ห่วงค้างไว้เมื่อเราครบ2หลักแล้วเราก็รวบ อันนี้คือวิธีทำตัวนี้ นะคะ หลักที่3เราก็พอ1คอลงปกติ นะคะหลักที่4ลงพอ1คอดึงออก2ค้างไว้หลักที่5พอ1คอนะคะ ดึงออก2ห่วงก่อนนะคะเมื่อครบ2หลักแล้วจึงจะรวบนะคะลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม นะคะลักษณะของงานก็จะเป็นตัวนี้ มันมีแพทเทิร์นอยู่แล้วนะคะไม่ยากนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็โซ่3 1 2 3พอ1คอลงตรงนี้ลงตรงหลักเนี้ยนะคะ ลงไปทั้งหมด3ครั้งนับ1นับ2นับ3นะคะ เมื่อครบ3แล้วโซ่3พอ1คอมาลงหลักนี้หลักแรก ดึงออก2ครั้งไว้หลักที่2ดึงออก2ครั้งไว้เมื่อครบ2แล้วก็รวบ หลักที่3นะคะลงปกติ ลงปกติก็คือลงพอ1คอจบไปเลย หลักที่4ค้างไว้หลักที่5หลักที่5เราก็ดึงออก2ห่วงก่อนนะคะเมื่อได้แบบนี้นะคะแล้วก็จึงรวบ ตามด้วยโซ่2แล้วก็มาทำด้านข้างมันดอกด้านข้างเนี่ย ต่อด้านข้างก็ปกติพอ1คอ2ครั้งแล้วก็โซ่2แล้วก็ พอ1คอ2ครั้ง นะคะลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือ เห็นไหมอันนี้คือ แถวที่3นะคะ อันนี้ครูย่อให้ละมันจะได้จบง่ายๆแล้วก็จะได้วนให้เห็นชัดๆนะคะอันนี้คือแถวที่3ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งอีกดอกหนึ่ง นะคะโซ่2ก่อน พอ1คอหลักแรก ค้าง หลักที่2ค้างแล้วรวบ หลักที่3ลงจบไปเลย หลักที่3พอ1คอจบไปเลย หลักที่4ดึงออก2ค้างไว้หลักที่5นะคะดึงออก2ก่อน นะคะเมื่อครบแบบนี้แล้วก็รวบหมดเลย มาตรงนี้ตามด้วยโซ่3ก่อนนะ แล้วก็ลงตรงนี้นะคะพอ1คอลงตรงหลักมันเนี่ย3ครั้ง นับ1นับ2แล้วก็นับ3เมื่อครบ3แล้วโซ่3ค่ะ มาเริ่มตรงนี้ใหม่ หลักแรกค้าง หลักที่2ค้างแล้วก็รวบ หลักที่3จบไปเลย หลักที่4ค้างหลักที่5ค้างแล้วก็รวบ จะมาตรงนี้โซ่2พอ1คอลงนี้2ครั้ง ตามด้วยโซ่2แล้วก็พอ1คออีก2ครั้ง นะคะอันนี้คือลักษณะงานของ แถวที่3ถักมานะคะ ต่อมานะคะเราจะมาดูแถวที่4กัน แถวที่4นะคะเราก็ขึ้นขอบปกติ นะแถวที่4จะเป็นแถวนี้ นะคะแถวที่4จะเป็นแถวนี้ เราก็ขึ้นขอบปกติมาก่อน นะคะเมื่อขึ้นดอกขอบปกติแล้วก็โซ่1นะคะโซ่1แล้วก็ตามด้วยพอ1คอ นะคะเราจะมี หลังจากที่เรารวบเนี่ยมันจะมี3ช่องนะคะ มันจะมีหลักที่1พอ1คอค้างไว้ นะคะหลักที่2พอ1คอก่อนค้างไว้ดึงออก2แล้วค้างไว้นะคะ หลักที่3ดึงออก2ก่อนแล้วค้างไว้เมื่อครบ3หลักเราจึงรวบ อันนี้คือแถวนี้ เห็นไหมอันนี้คือแถวนี้นะคะที่ครูกำลังทำให้ดูเนี่ย หลังจากนั้นโซ่3 1 2 3พอ1คอลงหลักแรกนี้ ตามด้วยโซ่3พอ1คอ หลักที่2ไม่ลงมาลงหลักที่3หลังจากนั้นก็โซ่3นะคะพอ1คอ เหมือนเดิมหลักแรก พอ1คอมาแล้วก็ดึงออก2ค้างไว้ หลักที่2ดึงออก2ค้างไว้ หลักที่3ดึงออก2นะคะเมื่อครบแล้วเมื่อครบ3หลักแล้วก็รวบ ตามด้วยโซ่1มาทำข้างดอก ข้างดอกเราก็ทำปกติ นะคะคือพอ1คอ2ครั้ง ตามด้วยโซ่2แล้วพอ1คออีก2ครั้ง ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ นะคะอันนี้คือแถวนี้ นะอันนี้คือแถวนี้ ครูจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนแรกก็โซ่1ก่อน พอ1คอลง นะคะหลักแรก ดึงออก2ครั้งไว้ หลักที่2ดึงออก2ครั้งไว้ หลักที่3นะคะ ดึงออก2ก่อนนะคะค้างไว้แบบนี้แล้วจึงรวบ โซ่3พอ1คอหลักแรก ตามด้วยโซ่3หลักที่2ไม่ลงมาลงหลักที่3นะคะแล้วก็โซ่3เหมือนเดิม หลักแรกค้างไว้ดึงออก2แล้วค้างไว้นะ หลักที่2ดึงออก2แล้วค้างไว้ หลักที่3นะคะดึงออก2ก่อนค้างไว้เมื่อครบแบบนี้แล้วจึงรวบ นะคะตามด้วยโซ่1แล้วเราก็มาทำตรง ริมดอกมันตรงนี้ นะคะ พอ1คอ2ครั้งตามด้วยโซ่2แล้วก็ พอ1คออีก2ครั้งลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแถวที่ อะไรคะแถวที่4 1 2 3 4นะคะเราจะอยู่แถวนี้ 1 2 3 4เมื่อกี้ที่ครูสาธิตที่ดูจะอยู่แถวนี้นะคะ ทำมานะแล้วเดี๋ยวเราจะมาพอมาแถวนี้เราจะเริ่มวนแล้ว นะคะแถวนี้เราก็จะเริ่มวนอันตัวนี้ นะแถวนี้เราก็จะเริ่มวนตัวนี้ นะคะแล้วก็วนแถวที่2แถวที่3แถวที่4แล้วก็วนแถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4นะคะลักษณะของลายมันก็จะวนแบบนี้นะคะมันจะมีทั้งหมด1 2 3 4 4แถว ต่อ1ลายดอก ถักมานะคะเพราะครูจะวาง pattern ให้ นะคะหรือไม่งั้นก็ หยุด วีโอแล้วก็ก๊อป pattern ไปนะคะอันนี้จะไม่ยากมันจะเหมือนกับลายตัวเสื้อสีขาวนะคะใช้ pattern ตัวเดียวกัน ถักมานะคะ